Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.
สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวจะมาพาถักกระถางต้นไม้นะคะ อันนี้จะเป็นสีดินแล้วก็อันนี้จะเป็นสีกระถางนะคะ หรือเพื่อนๆชอบสีอะไรก็เลือกได้ตามชอบนะคะ เข็มโครเชต์เบอร์สี่ทับศูนย์ กรรไกรนะคะ แล้วก็จะมี เป็น กระดาษลังนะคะ ฐานรองก้น แล้วก็มีใยสังเคราะห์ค่ะ เริ่มจากดินนะคะ โซ่สาม ถัก F หรือพอหนึ่งคอนะคะ ไปทั้งหมด สิบเอ็ด หลัก รวมโซ่ก็จะเป็น สิบสอง นะคะ แถวที่สองเราจะถัก V ค่ะ V ก็คือ ถัก สอง เอฟ ลงในหลักเดียวกัน ก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ เสร็จแล้วก็เหลือปลายไหมไว้ยาวพอสมควรนะคะ เราจะได้ เอาไว้เย็บกับตัวกระถาง ต่อไปนะคะ เป็นตัวกระถางก็ทำเหมือนดินค่ะ ถักโซ่สาม ถัก F สิบเอ็ด หลัก รวมโซ่เป็น สิบสอง แถวที่สองเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม ถัก V ก็คือ สอง เอฟ ในหลักเดียวกัน จะได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ หลัก ต่อไปค่ะ แถวที่สาม โซ่หนึ่ง เราจะถักเส้นด้านในนะคะ เกี่ยวเส้นเดียว จะถัก X ค่ะ แบบนี้ ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ X แถวที่สี่ถึงแถวที่แปด เราก็จะถัก ยี่สิบสี่ X ค่ะ ถักปกตินะคะ ต่อไปแถวที่เก้านะคะ ถักโซ่สาม F เส้นนอกค่ะ เส้นเดียว นี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย เสร็จแล้วแล้วก็พับแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ยัด กระดาษแข็ง เพื่อรองก้น เสร็จแล้วก็ใส่ใย หลังจากนั้นเราก็ เอาดินมาใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เย็บตรงที่เราเหลือเส้นด้านในไว้แบบนี้ เย็บเส้นเดียวนะคะ เราจะถักหัวใจนะคะ เป็นสีแดง ใช้ไหมสีแดง แล้วก็จะมี ลวดนะคะ เริ่มจากนะคะ ถัก หก เอ็กซ์ หรือว่าคอทอนะคะ ลงในห่วงเดียวกัน แถวที่สองค่ะ หก วี ก็คือ x สองครั้งในหลักเดียวกัน แถวที่สามเราจะถัก ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ เราทำสองชิ้นนะคะ แล้วก็มาเชื่อมต่อกันแบบนี้ แล้วก็ ถัก X ทั้งหมดจะได้ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ แถวที่แปดนะคะ เราจะถัก A A ก็คือ เกี่ยวไหม สองหลักรวบทีเดียว แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ หลักสุดท้ายให้ลง A ค่ะ แล้วก็ C หลักแรกนะคะ แถวที่เก้า เราจะทำ A แปด เอ็กซ์ สอง เอ แปด เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ แถวที่สิบ เราจะทำ A หก เอ็กซ์ สอง เอ หก เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ เราจะลดระดับลงไป การยัดใยนะคะ พอยัดใยเสร็จต่อไปแถวที่สิบเอ็ด เราจะทำ A สี่ เอ็กซ์ สอง เอ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ A นะคะ แถวที่สิบสอง ก็จะเป็น A สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ อ่า แล้วก็ สอง A แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ A
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ain't got much to do. Too old for my hometown. Went to bed at noon. Couldn't put my phone down. Scrolling patiently. It's all the same to me. Just faces on a screen. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting.